เลยถามว่าเราเรื่องแลบที่ผลแลบจากม.สุรนารีค่ะอยากให้ชี้แจงเรื่องนี้หน่อย
ตรงนี้นะครับทางผมเนี่ยตอนที่เริ่มจดบริษัทใหม่ๆนะครับเราต้องการใบ cert ตรงนี้มาก ผมและทีมงานจึงไปติดต่อที่ม.สุรนารีเพื่อขอนะครับขอยื่นเข้า เพื่อตรวจสอบเพื่อ test แบบนี้นะครับที่จะทำแบบนี้แต่เนื่องด้วยนะครับค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ทางผมจึงระงับไปก่อน
เงินหลักแสนแทนที่จะมาพัฒนาบริษัทต่อครับเอาไปแลกความรู้ครับเอาไปจ้างห้องแลบวิจัย
แต่เนื่องด้วยนะครับค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ทางผมจึงระงับไปก่อน
ของม.เทคโนโลยีสุรนารีนครราชสีมาไปจ้างนักวิทยาศาสตร์วิจัยดูซิน้ำมันตัวนี้ของผมมันคืออะไรทำไมมันดีจังทำไมมันดีกว่าชาวบ้านเขา เขาบอกเขาก็วิเคราะห์มามันเป็นสารเคลือบแท้ร้อยไหม ก็สรุปมันร้อยจริงแล้วมันไม่มีสารตกค้างมันไม่มีสารที่ก่อให้เกิดพิษ รู้แล้วคิด
ตรงนี้ก็ต้องไปฟังคลิปกันให้ถูกต้องนะครับ
คือในคลิปมีคุณผู้ชมค่ะบอกมาว่าในคลิปเนี่ยบอกเลยว่าเป็นผลตรวจจากแลบม.สุรนารีอะค่ะ
ต้องให้ไปฟังใหม่ดีๆนะครับ
ของม.เทคโนโลยีสุรนารีนครราชสีมาไปจ้างนักวิทยาศาสตร์วิจัยดูซิน้ำมันตัวนี้ของผมมันคืออะไรทำไมมันดีจังทำไมมันดีกว่าชาวบ้านเขา เขาบอกเขาก็วิเคราะห์มามันเป็นสารเคลือบแท้ร้อยไหม ก็สรุปมันร้อยจริงแล้วมันไม่มีสารตกค้างมันไม่มีสารที่ก่อให้เกิดพิษ รู้แล้วคิด
ต้องให้ไปฟังใหม่ดีๆนะครับ